ถ้าไปนั่งเศร้านั่งเสียใจ มันไม่ได้อะไรทั้งสองฝ่ายฝ่ายที่ตายไปก็ไม่ได้อะไร ฝ่ายที่อยู่ก็ไม่ได้อะไรเลย
บางเคสเนี่ยตามหาพ่อแม่แต่สุดท้ายเนี่ยเจอว่าเขา
เสียชีวิต อันนี้ก็ ถ้าเป็นลูกที่ดีตามหลักก็คือทำบุญทำกุศลให้แกไป ทำสังฆทานอะไรแกไป กรวดน้ำต้มให้กรวดน้ำให้แกไป แล้วก็จะใจมันก็จะ ดีขึ้น ถ้าไปนั่งเศร้านั่งเสียใจ มันไม่ได้อะไรทั้งสองฝ่ายฝ่ายที่ตายไปก็ไม่ได้อะไร ฝ่ายที่อยู่ก็ไม่ได้อะไรเลย เพราะนั้นเอาละพอรู้ว่า ชื่ออะไร เวลากรวดน้ำจะได้ระลึกชื่อได้ ก็ถือว่า ได้ครึ่งเสียครึ่ง
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า